สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า มนุษย์ตาแมว ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พวกมนุษย์ตาแมวสามารถมองเห็นแต่ไกล คนเดินหน้าเป็นนายทหาร นอกนั้นเป็นพลทหารสะพายปืนเล็กยาว ส่วนนายทหารมีปืนพกอยู่ในซองปืน ทหารเขมรหมู่นี้แต่งเครื่องแบบฝึกสวมหมวกแก๊ปทรงอ่อน
นั่งเฉยๆเว้ยพวกเรา ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาในระยะใกล้ชิด เดือนมืดอย่างเนี้ย มันไม่เห็นเราหรอก
นายพลดิเรกกล่าวกับคณะพรรคของเขา อาเซียถามขึ้นอย่างรอบคอบ ถ้าเผื่อมันมาใกล้เราและฉายไฟมาที่เราละหมอ ศาสตราจารย์ดิเรกยิ้มเล็กน้อย
คับขันอย่างนั้นเราก็ยิงมันก่อนด้วยความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เงียบเว้ย มันอยู่ห่างเราในอีกราวห้าสิบเมตรเท่านั้น
นายทหารเขมรซึ่งมียศเป็นร้อยโทเดินนำหน้าพาทหารเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาตามลำดับ พอถึงลำธารขวางหน้า ทหารเขมรก็หยุดชะงัก ไม่ยอมลุยข้ามลำธารไปอีกด้านหนึ่ง และไม่มีใครเฉลียวใจว่า หน่วยมนุษย์ตาแมวของกองทัพไทยนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ใกล้ๆนายทหารเขมรบ่นพึมพำเป็นภาษาเขมรปนภาษาไทยว่า
เจาะเหนียงขมายโบยเกลือกขจร หนาวตายหา อย่าข้ามลำธารไปเลยวะ นั่งพักผ่อนกันเถอะพวกเรา เกิดมาเป็นทหารเขมรเนี่ยแย่เหลือเกิน แทนที่จะอยู่เย็นเป็นสุข เจ้านายกลับหาเรื่องรุกรานเพื่อนบ้านเขา
ทหารเขมรทั้งห้าคนต่างแยกย้ายกันนั่งพักผ่อน ในสิบคนหนึ่งทรุดตัวลงนั่งบนก้อนหิน ห่างจากกิมหงวนเพียงครึ่งเมตร แต่นั่งหันหลังให้ อาเซียดึงปืนพกออกมาจากซองปืน ยกด้ามปืนฟาดกระบาลในสิบเขมรเต็มเหนียว เจ้าหมอนั่นคอพับคออ่อน หล่นลงไปนอนคูอยู่บนพื้นดิน นายทหารผู้ควบคุมหน่วยรักษาการมองมาทางเสี่ยงหวนแล้วกล่าวถาม
เสียงอะไรวะ เหมือนกับกระบาลใครแตก
พันเอกพลใช้เชือกรัดคอพลทหารเขมรคนหนึ่งซึ่งเดินผ่านมาทางเขา ในเวลาไล่ๆกัน นายพลดิเรกกับนิกรกับเจ้าคุณปัจจนึกก็ลุกขึ้นยืน ช่วยกันเก็บทหารเขมรด้วยพานท้ายปืนกลมือ หน่วยลาดตระเวนทั้งห้าคนนอนสิ้นสติสมประดีอยู่ในระหว่างหมู่ก้อนหินริมลำธารนั้น พวกมนุษย์ตาแมวหัวเราะต่อกระซิกไปตามกัน
แกแน่โว้ยดิเรก
เจ้าคุณกล่าวชมเขยใหญ่ของท่าน
ในตาแมวเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายเรามากเหลือเกิน ข้าศึกไม่มีโอกาสที่จะเห็นตัวพวกเราได้ในที่มืดอย่างนี้ เว้นแต่มันจะใช้ไฟฉายส่องค้นหาเรา เราเก็บทหารเขมรได้ห้าคนแล้ว กว่าจะฟื้นก็เห็นจะอีกหลายชั่วโมง
เวลาผ่านพ้นไปอย่างล่าช้าในการรอคอยเจ้าแห้วกับร้อยตรีฉัตร ในที่สุดนิกรก็มองแลเห็นคนสามคนเดินมาแต่ไกล
เฮ้ ดูเหมือนไอ้แห้วกับฉัตรและนักบินอเมริกัน โน่น อยู่ห่างจากเราเกือบสองร้อยเมตร
ทุกคนต่างมองตามสายตาพันเอกนิกร พอแลเห็นเจ้าแห้วโบกมือกระโดดโลดเต้น สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกก็ตื่นเต้นดีใจไปตามกัน เจ้าแห้วกับร้อยตรีฉัตรสามารถพานักบินอเมริกันหลบหนีออกมาจากค่ายเขาชะโอนได้สมความมุ่งหมายของนายพลดิเรก ทุกคนรีบพากันเข้าไปหาท่ามกลางความมืด แต่มนุษย์ตาแมวมองเห็นเหมือนเวลากลางวัน ในที่สุดสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกก็ได้เห็นหน้านักบินอเมริกันวัยสามสิบเศษผู้มีนามว่า ร้อยเอกอัลเบิร์ตทอมสัน เจ้าของร่างสูงชะลูดเหมือนทอหรือสูงกว่ากิมหงวนเกือบหนึ่งคืบ
รับประทาน ผมช่วยร้อยเอกทอมสันออกมาได้โดยไม่ยากลำบากอะไรเลยขอรับ
เจ้าแห้วรายงานให้นายพลดิเรกทราบ
ผมกับฉัตรบุกเข้าไปในค่ายหลบหลีกทหารยามตามจุดต่างๆและพวกสายตรวจ ไม่มีใครเห็นเราหรอกครับ จนกระทั่งถึงเรือนขังนักบิน ผมกับฉัตรก็ช่วยกันเก็บยามคนละคนเอาเชือกรัดคอเท่งทึงไปตามกัน แล้วเราก็ค้นพบกุญแจห้องขังจากศพทหารยามคนหนึ่ง รับประทานเรารีบเปิดห้องขังออกแล้วพาร้อยเอกทอมสันหนีมาขอรับ
นายพลดิเรกยื่นมือให้เจ้าแห้วและร้อยตรีฉัตรจับ
แกสองคนกล้าหาญมาก อ่า แกบอกให้นักบินอเมริกันเขารู้หรือยังว่าพวกเราเป็นใคร
เจ้าแห้วหัวเราะฮือฮือ
<laughs> รับประทานพูดกันไม่รู้เรื่องหรอกขอรับ ผมพูดไทยเขาพูดอังกฤษ หมวดฉัตรก็พูดอังกฤษขนาด snake snake fish fish เหมือนอย่างผม แต่เราก็ใช้ภาษาใบ้บอกให้เขารู้แล้วว่าเป็นทหารไทยมาช่วยเขา ร้อยเอกทอมสันดีอกดีใจมาก แต่เขากำลังไม่สบายขอรับ รู้สึกว่าเขาอ่อนเพลียมาก
นายพลดิเรกเดินเข้าไปหานักบินอเมริกัน
คุณปลอดภัยแล้วทอมสัน ผมคือนายพลศาสตราจารย์ดิเรก
ร้อยเอกทอมสันลืมตาโพลง แต่ความมืดทำให้เขาไม่สามารถจะเห็นหน้าศาสตราจารย์ดิเรกกับคณะได้
ท่านคือศาสตราจารย์ดิเรก จอมนักวิทยาศาสตร์ ออไร ผมกับคณะของผมได้รับคำสั่งให้มาช่วยคุณ พวกเราหน่วยมนุษย์ตาแมวมาด้วยกันรวมหกคน และได้นายทหารเขมรร่วมงานกับเราอีกคนหนึ่ง รู้จักกับคณะของผมหน่อยสิ พระยาปัจจนึกพินาศ นี่ คนอ้วนเตี้ยท้องพลุยคนนี้ครับ
ร้อยเอกทอมสันปราดเข้าสัมผัสมือท่านเจ้าคุณทันทีและทักทายด้วยประโยค
How do you do? คนนี้พันเอกพลครับ แล้วก็พันเอกกิมหงวน พันเอกนิกร
นักบินอเมริกันได้สัมผัสมือและทักทายกับนิกรเป็นคนสุดท้าย เขาเลื่อนตัวเข้ามายืนเบื้องหน้าศาสตราจารย์ดิเรก
ผมขอบคุณครับที่ท่านกับคณะของท่านได้เสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเดินทางมาช่วยผม ผมป่วยเป็นไข้มาลาเรียมาสองสามวันแล้ว ทางเขมรไม่ได้ให้การรักษาพยาบาลผมเลย ปล่อยให้ผมนอนสมอยู่ในห้องขัง ให้อาหารกินวันละสองมื้อเป็นอาหารเลวๆ
ศาสตราจารย์ดิเรกมองดูเขาอย่างห่วงใย
คุณเป็นมาลาเรีย ถ้าเช่นนั้นผมจะฉีดยาแก้ไข้มาลาเรียให้คุณเดี๋ยวนี้ แล้วก็ผมจะฉีดยาวิเศษให้คุณ เพื่อให้ประสาทในตาของคุณมองเห็นในที่มืดเหมือนอย่างแมว เช่นเดียวกับพวกผม ไปนั่งทางนู้นเถอะครับ คุณทอมสัน
ในสิบนาทีนั้นเองนายพลดิเรกก็ฉีดยาแก้ไข้จับสั่นและยาวิเศษให้นักบินอเมริกันอย่างละเข็ม คณะพักสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแห้ว พร้อมด้วยร้อยเอกทอมสันและร้อยตรีฉัตร ต่างนั่งรวมกลุ่มกันบนพื้นดิน ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นายพลดิเรกอธิบายให้นักบินอเมริกันทราบว่า อีกในราวครึ่งชั่วโมง ในตาของร้อยเอกทอมสันก็จะกลายเป็นตาแมว ส่วนยาฉีดแก้ไข้มาลาเรียนั้น เป็นยาที่เขาคิดขึ้นเป็นพิเศษ อาการของร้อยเอกทอมสันจะดีขึ้นตามลำดับและหายขาด
ผมอยากจะคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมในคืนวันนี้เป็นความฝันของผม
ร้อยเอกทอมสันพูดยิ้มยิ้ม
เท่าที่พวกท่านมาช่วยผมให้ได้รับอิสรภาพ ทำให้ผมมีความรู้สึกเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เชียวครับ ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และผมตื่นเต้นดีใจมากที่ได้รู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนี้
นายพลดิเรกยื่นมือให้เขาจับอีกครั้งหนึ่ง
เวลาของเราที่พูดคุยกันนั้นไม่มีซะแล้วล่ะคุณทอมสัน ผมและคณะของผมจะบุกเข้าไปในค่ายเขมรเพื่อก่อวินาศกรรม ผมจะให้สิบเอกแห้วคนของผมและร้อยตรีฉัตรพาคุณบุกป่าเข้ามาในเขตแดนไทย เมื่อในตาของคุณสามารถมองเห็นในที่มืดเช่นเดียวกับพวกเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนของผม
ครับ สุดแล้วแต่ท่านศาสตราจารย์เถอะครับ นายพลดิเรกหันมาทางสิบเอกแห้วแล้วกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น
แกกับฉัตรจะต้องทำงานสำคัญอีกครั้งหนึ่ง คือพานักบินอเมริกันหลบหนีเข้าเขตไทยโดยเร็วที่สุด
เจ้าแห้วขมวดคิ้วเข้าหากัน
รับประทาน คุณหมอพูดไทยเธอขอรับ
ด็อกเตอร์ดิเรกสะดุ้งเล็กน้อย
โอ้ ออร่อย ฉันขอออกคำสั่งให้แกกับฉัตร พาร้อยเอกทอมสันหนีเข้าเขตไทยโดยเร็ว พวกเราจะบุกเข้าค่ายเขาชะโอนเดี๋ยวนี้ เมื่อในตาของนักบินอเมริกันกลายเป็นตาแมวแล้ว แกกับฉัตรก็รีบพาเขาหนีไปได้เข้าใจไหม
ขอรับ แต่ว่า รับประทาน ผมเป็นห่วงพวกเจ้านายจังเลยขอรับ
โน ไม่มีอะไรที่แกจะต้องวิตกกังวล การทำงานแบบนี้เป็นการเสี่ยงกับโชคชะตาของเรา ถ้าพลาดก็ตาย ถ้าโชคช่วยก็ทำงานสำเร็จผลหนีไปได้
และเขาก็เปลี่ยนสายตามาที่ร้อยตรีฉัตร
แกชำนาญภูมิประเทศในป่าแถบนี้ดีแล้ว ขอให้แกช่วยนำทางเธอฉัตร ถ้าเข้าเขตไทยได้ แกกับเจ้าแห้วและร้อยเอกทอมสันก็ปลอดภัย
นายทหารเขมรยิ้มอย่างภาคภูมิ
ผมจะปฏิบัติหน้าที่ที่ท่านมอบหมายให้ผมทำอย่างดีที่สุดครับ แต่ว่า ท่านต้องขอยศร้อยโทให้ผมจริงๆนะครับเมื่อเราไปถึงกรุงเทพแล้ว
นายพลดิเรกหัวเราะกาก
<laughs> เออนะ ขอให้เป็นร้อยเอกเลย
สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกได้สนทนากับร้อยเอกอัลเบิร์ตทอมสันอย่างสนิทสนม อาการอ่อนระโหยโรยแรงของนักบินอเมริกันซึ่งเกิดจากโรคมาลาเรียนั้นดีขึ้นตามลำดับ ด้วยอำนาจยาฉีดแก้ไข้จับสั่นของด็อกเตอร์ดิเรก และแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ร้อยเอกทอมสันก็มีท่าทางตื่นเต้นประหลาดใจเหลือที่จะกล่าว เขาร้องขึ้นดังๆว่า
ท่านศาสตราจารย์ครับ ในตาของผมมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกับเวลากลางวันละครับ โอ้ ท่านเป็นยอดนักวิทยาศาสตร์จริงๆยาแก้มาลาเรียที่ท่านฉีดให้ผมก็ช่วยให้ผมแข็งแรงดีแล้ว
นายพลดิเรกยิ้มให้เขา
ออร่ายออร่าย ถ้าเช่นนั้นเราแยกทางกันได้คุณทอมสัน พวกเราจะเคลื่อนที่เข้าค่ายเขมรเดี๋ยวนี้แหละครับ
นายทหารนักบินอเมริกันมองดูนายพลดิเรกอย่างชื่นชมแล้วยื่นมือให้จับ โชคดีครับ ลาก่อน
ลาก่อน
ดร.ดิเรกทวนคำตามธรรมเนียมของฝรั่ง ทุกคนต่างลุกขึ้นเตรียมตัว ต่อจากนั้นนายพลดิเรกก็พาเพื่อนเกลอทั้งสามกับเจ้าคุณปัจจนึก เดินทางมุ่งตรงเข้าไปในเขตค่ายเขาชะโอนของเขมร ส่วนเจ้าแห้วกับร้อยตรีฉัตรพาร้อยเอกทอมสันบุกเข้าป่าไป ซึ่งการเดินทางในตอนกลางคืนก็เหมือนกับเวลากลางวันนั่นเอง ทั้งนี้เพราะทุกคนเป็นมนุษย์ตาแมว ด้วยความสามารถของนายพลดิเรกจอมนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ในที่สุด นายพลดิเรกกับคณะก็พาเข้ามาในเขตยามรักษาการที่วางไว้เป็นจุดๆ ความมืดทำให้ทหารยามไม่สามารถมองเห็นตัวหน่วยมนุษย์ตาแมวของกองทัพไทยได้ ถึงแม้ว่าบางขณะ ทุกคนเดินผ่านหน้ายามในระยะห่างประมาณสิบเมตร ทหารเขมรยืนยามอย่างเฮงซวยไม่ใครจะสนใจในหน้าที่เท่าใดนัก ต่างก็เชื่อว่ามียามอยู่มากด้วยกันคงไม่มีใครกล้าเล็ดลอดเข้ามาในค่ายทหาร จนกระทั่งทุกคนมาถึงสถานีหรือหอบังคับการจรวดนำวิถี นายพลดิเรกกับคณะซ่อนตัวอยู่ในที่รกทางด้านหลังเรือนชั้นเดียวหลังนั้น มีแสงไฟฟ้าส่องสลัวรางบริเวณฐานยิงจรวดและสถานีจรวด จรวดขนาดใหญ่รวมห้าลูกตั้งอยู่บนแท่นยิง หันหน้าไปทางทิศเหนือคือจังหวัดศรีสะเกษของเรา ถ้าเขมรเริ่มบุกรุกรานไทยเมื่อไหร่ จรวดนำวิถีเหล่านี้ก็จะยิงเปิดทางให้ทหารภาคพื้นดินรุกเคลื่อนที่เข้าไปตามเส้นพรมแดนไทยเขมร ทหารไทยที่เคลื่อนกำลังเข้ามาจะถูกระดมยิงด้วยอาวุธจรวดเหล่านี้ และนักบินเขมรจะเป็นผู้แจ้งผลการยิงของจรวดให้ผู้บังคับการยิงสถานีจรวดทราบ ในฐานะที่นายพลดิเรกเป็นหัวหน้าคณะหน่วยกล้าตายหรือหน่วยมนุษย์ตาแมวนี้ ศาสตราจารย์ดิเรกได้สั่งงานทันที
พลเว้ย แกบุกไปสนามบินได้แล้ว ใช้ระเบิดเวลาวางเครื่องบินไอพ่นประจันบานลำที่จอดอยู่ตรงกลาง ถ้าเพลียงพล้ำระหว่างทำงานให้ใช้ระเบิดมือขว้างเครื่องบิน แล้วใช้ปืนกลมือยิงต่อสู้แหวกวงล้อมหนีมาให้ได้ ตั้งชนวนเวลาระเบิดให้ลูกระเบิดระเบิดสองทุ่มตรงเหมือนเหมือนกัน ไอ้งวนกับคุณพ่อบุกไปทางโรงทหาร พยายามวางระเบิดเวลาให้ได้ ไอ้กรวางระเบิดคลังกระสุนดินดำที่มองเห็นอยู่โน่น สำหรับกันจะระเบิดสถานีจรวดและฐานยิงจรวดนี่เอง จำไว้ว่า ตั้งชนวนเวลาระเบิดสองทุ่ม วางระเบิดเวลาเสร็จแล้ว หนีไปรวมกำลังกันที่เชิงเขาชะโอนอันเป็นจุดแรกที่เราเคลื่อนที่เข้ามาในค่ายทหาร ใครสงสัยอะไรถามเสียให้เข้าใจ
นิกรชูมือขึ้น
ผมสงสัยครับหัวหน้า สงสัยยังไงว่ามา
พันเอกนิกรยิ้มแห้งๆ
สงสัยว่า ข้าศึกมันคงยิงกันเท่งถึงซะก่อนที่กันจะวางระเบิดคลังกระสุนดินดำนะสิ ฉัตรมันบอกว่า เรือนที่เก็บกระสุนปืนและวัตถุระเบิดมีทหารยามยัวเยีย พวกเขมรป้องกันอย่างแข็งแรงที่สุด ขอเปลี่ยนหน้าที่ได้ไหม เปลี่ยนยังไง
นายพลดิเรกตะคอกถาม
ขอให้กันเป็นคนดูต้นทางและให้ใครไปวางระเบิดแทนกัน
ศาสตราจารย์ดิเรกอดหัวเราะไม่ได้
ความจริงแกไม่ใช่คนขี้ขลาดตาขาว ในหมู่พวกเราแกเป็นคนกล้าหาญเฉลียวฉลาดที่สุด อ้าวไปไหนล่ะไอ้กร
นิกรหยุดชะงักแล้วหันมาตอบ
ก็ไปวางระเบิดคลังกระสุนข้าศึกนะสิเว้ย ยกยอปอปั้นกันอย่างเงี้ยกันยอมตาย ไปแล้วนะ กันยอมสละชีวิตเพื่อความปลอดภัยของประเทศชาติเรา ขอให้การร้องชโยหน่อยได้ไหม
เจ้าคุณปัจจนึกในตาเหลือก
ร้องสิพวกเราจะได้ถูกยิงตายไม่มีเหลือ อยากจะร้องชัยโยก็เอาไว้ไปร้องเมื่อถึงแดนเราก่อน
นิกรถือปืนกลมือเดินดุ่มๆตรงไปยังคลังกระสุนดินดำของข้าศึก ซึ่งอยู่ในที่โล่ง ไกลออกไปจากโรงทหารและสถานีจรวด ในเวลาเดียวกันนี้เอง พลก็พาตัวเดินไปทางสนามบินซึ่งอยู่ทางขวามือของเขา ส่วนเจ้าคุณปัจจนึกกับเสี่ยหงวนชวนกันไปทางโรงทหาร คงเหลือในพลดิเรกคนเดียวยืนอยู่เบื้องหลังสถานีจรวด โรงเก็บกระสุนดินดำเป็นเรือนโรงเตี้ยๆขนาดเล็ก สร้างด้วยไม้อยู่บนเนินดินสูง มีรั้วลวดหนามกั้นทั้งสี่ด้าน และมีทหารยามยืนอยู่มุมละคนรวมสี่คน ความมืดทำให้พันเอกนิกรแฝงตัวเข้ามาจนถึงรั้วลวดหนามด้านหนึ่ง เขาแลเห็นทหารยามคนหนึ่งยืนสูบบุหรี่ไฟวาบวับอยู่ห่างจากเขาราวสิบเมตร นิกรก้มตัวลงแหวกลวดหนามทางออก และค่อยๆมุดเข้าไปในเขตคลังกระสุนดินดำโดยไม่ยากลำบากอะไรนัก แต่เมื่อเขาปล่อยเส้นลวดหนามออก ลวดหนามสองเส้นก็กระทบกัน และความเงียบสงัดทำให้ทหารยามคนนั้นได้ยิน มันฉายไฟกราดมาที่รั้วลวดหนามทันที พันเอกนิกรรีบคลานเข้าไปหมอบในกอหญ้า เขาแลเห็นทหารยามถือไฟฉายสองท่อนเดินมาทางที่เขามุดเข้ามา มันบ่นพึมพำเป็นภาษาเขมรปนไทย
เหนียงจอกขแมโบยขโมยชุม หูกูถ้าจะแว่วไปแน่ ไม่เห็นมีหมาสักตัว
นิกรทำคอย่น เขาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้จนกระทั่งทหารยามเดินกลับไปยืนประจำที่ตรงมุมรั้ว และนิกรก็ลุกขึ้นค่อยๆเดินตรงไปที่เรือนเก็บกระสุนดินดำ โอกาสและนาทีทองเป็นของนิกรแล้ว เขาล้วงมือลงไปในย่ามหยิบวัตถุสี่เหลี่ยมชิ้นหนึ่งออกมา รูปลักษณะคล้ายกับเครื่องรับทรานซิสเตอร์ขนาดจิ๋ว มันคือระเบิดเวลาที่มีอำนาจระเบิดอย่างร้ายแรง และเป็นประดิษฐกรรมของศาสตราจารย์ดิเรก มีนาฬิกาเหมือนนาฬิกาปลุกอยู่ข้างหน้า มีปุ่มกลไกบังคับเพียงสองสามปุ่ม มนุษย์ตาแมวอ้าปากหาวโดยไม่ออกเสียง แล้วตั้งเข็มนาฬิกาตรงเลข สิบเก้าจุดสามห้า ตามนาฬิกาข้อมือของเขา ต่อจากนั้นก็กดปุ่มกลไกบังคับและหมุนเข็มปลุกตรงเลข ยี่สิบ นาฬิกา เพื่อให้ระเบิดเวลาทำงานในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตรงตามคำสั่งของนายพลดิเรก ลูกระเบิดเวลาเริ่มทำงานแล้ว เสียงนาฬิกาเดินติ๊กติ๊กเบาๆ นิกรทรุดตัวลงนั่งยองๆวางระเบิดเวลาไว้ใต้รอด รองรับพื้นใต้ถุนคลังกระสุนดินดำสูงประมาณสามฟุตเท่านั้น เมื่อวางระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ลุกขึ้นล่าถอยออกตามทางเก่า ในที่สุดนิกรก็หลบหนีไปได้โดยปลอดภัย เขาเดินตรงมาทางโรงทหารท่ามกลางความเงียบสงัด นิกรมองแลเห็นทหารยามตามจุดต่างๆหลายคนในระยะไกล และเห็นทหารรักษาการเดินตรวจค่ายทหารเป็นหมู่ๆ ก่อนที่จะมาถึงโรงทหารเขาก็มองเห็นพลปรากฏตัวขึ้นอยู่ห่างจากเขาราวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ต่างคนต่างโบกมือให้กัน แล้วเดินเข้ามาหากันอย่างระมัดระวังตัว
ว่าไงเว้ยก่อน
พลกระซิบกระซาบถาม
เรียบร้อยแกล่ะ
พันเอกพลพยักหน้า
เช่นเดียวกัน ในตาแมวช่วยกันทำงานได้สะดวกและแคล้วคลาดสายตาพวกทหารยามข้าศึก แกกำลังมาตามหาคุณอากับไอ้หงวนใช่ไหม
เออ ไปเถอะเพื่อน คุณพ่อกับไอ้หงวนวางระเบิดโรงทหารได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สองสหายพากันเดินไปทางโรงทหารและอ้อมไปทางด้านหลัง ทันใดนั้นเอง พลนิกรก็แลเห็นเจ้าคุณปัจจนึกกับเสียงหวนกำลังพากันเดินเข้ามาหาโดยไม่รีบร้อนอะไรนัก อาเสียปราดเข้ามากอดเพื่อนเกลอทั้งสองด้วยความดีใจ กันกับไอ้พลวางระเบิดเรียบร้อยแล้ว นิกรพูดยิ้มยิ้ม แกกับคุณพ่อก็คงทำงานเรียบร้อยแล้วเหมือนกันใช่ไหมล่ะ อาเซียหยุดยิ้มทันที ไม่ใครจะเรียบร้อยนักหรอก นาฬิกาที่ระเบิดของกันมันเสียหรือยังไงก็ไม่รู้ กันตั้งเวลาให้มันระเบิดสองทุ่มแต่เข็มของมันดันไปตรงกับสองโมงเช้า ทหารรักษาการกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาในระยะห่างราวหกสิบเมตร สามเกลอกับท่านเจ้าคุณรีบหลบเข้ากำบังตัวเบื้องหลังกองฟืนใหญ่ที่หุงต้ม ต่อจากนั้นก็ล่าถอยออกจากค่ายทหารมุ่งตรงไปที่เชิงเขาชะโอนตามจุดนัดพบ เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับ ทุกคนรอคอยนายพลดิเรกด้วยความห่วงใย เข็มนาฬิกาที่ข้อมือของพลบอกเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้ว อีกห้านาทีระเบิดเวลาที่วางไว้ตามจุดสำคัญต่างๆก็จะระเบิดขึ้นพร้อมๆกัน ไอ้หมอถูกจับซะแล้วกระมัง กิมหงวนปรารภกับเพื่อนๆและเจ้าคุณปัจจนึก พลว่า มีเวลาอีกห้านาที ที่สถานีบังคับจรวดและฐานยิงจรวดมียามหลายคน ดิเรกคงจะวางระเบิดด้วยความยากลำบาก ถึงแม้ว่ามันเป็นมนุษย์ตาแมวก็ตาม แต่ถ้าสองทุ่มตรงดิเรกไม่มาหาเรามันก็ตายแน่ ทั้งสี่คนต่างทอดสายตามองไปข้างหน้า และนานๆก็ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา พอแลเห็นนายพลดิเรกปรากฏตัวขึ้นและวิ่งเหยาะๆตรงเข้ามาหา สามสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างก็ร้องตะโกนเรียกและกระโดดโลดเต้นดีอกดีใจไปตามกัน
หมอ หมอเว้ย ชัยโย แกรอดตายแล้ว
อาเซียตะโกนลั่น ศาสตราจารย์ดิเรกปราดเข้ามาโผกอดพลและเสียงวน เขาหอบแหกๆเพราะวิ่งมาในระยะทางเกือบครึ่งกิโลเมตร
วางระเบิดได้หรือเปล่า
เจ้าคุณปัจจนึกถามเขยใหญ่ของท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งให้ผมพูดอะไรเลยโอ้ยเหนื่อยใจแทบขาด พอพ้นแนวยามรักษาการ ผมก็ห่อแนบมาเนี่ย โอ้ย เหนื่อยจนลิ้นห้อย
ท่านเจ้าคุณยิ้มเล็กน้อย
แกคงวางระเบิดได้เรียบร้อยใช่ไหม พุทโธ
นายพลดิเรกดุพ่อตาของเขา
ผมบอกว่า ผมยังเหนื่อยอย่าเพิ่งให้ผมพูด โอ้ย มันจุกแน่นจนพูดอะไรไม่ออกแล้ว ให้ผมพักสักครู่แล้วผมจะเล่าให้ฟัง แหม ตื่นเต้นหวาดเสียวดีเหมือนกันครับ ตอนที่ผมเข้าไปวางระเบิดที่ฐานยิงจรวด เออ แล้ว ให้ผมหายเหนื่อยซะก่อนแล้วผมจะเล่าให้ฟัง
เจ้าคุณปัจจนึกตวาดแวด
ไม่ต้องเล่าเว้ย ฉันรู้แล้วว่าแกวางระเบิดได้สำเร็จ
ศาสตราจารย์ดิเรกหัวเราะชอบใจ เขายกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วกล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้น
อีกสิบวินาทีสองทุ่ม คอยฟังเสียงระเบิดนะ
ทุกคนเงียบกริบและมองไปทางค่ายทหารจนกระทั่งเสียงระเบิดดังขึ้นสะเทือนเลื่อนลั่น สถานีบังคับจรวดและฐานยิงจรวดระเบิดก่อน ต่อจากนั้นไอพ่นประจันบานเครื่องหนึ่งซึ่งจอดอยู่ในสนามก็ระเบิดขึ้น และแล้วคลังกระสุนดินดำและโรงทหารก็ระเบิดติดติดกันด้วยระเบิดเวลาของศาสตราจารย์ดิเรก แสงไฟแดงฉานจับท้องฟ้า อำนาจระเบิดทำให้เครื่องบินรบที่จอดอยู่ใกล้เคียงระเบิดติดต่อกันไปอีกห้าเครื่อง ส่วนกระสุนและวัตถุระเบิดที่คลังอาวุธก็ระเบิดติดต่อกันอีกหลายครั้ง จรวดขีปนาวุธที่อยู่ในรางของมันและที่สำรองไว้ ระเบิดสนั่นหวั่นไหวจนพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือน โรงทหารถูกไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว เสียงแตรเดี่ยวเป่าสัญญาณเกิดเหตุสำคัญดังแว่วมา ทหารเขมรต่างวุ่นวายโกลาหลอลหม่าน ไม่มีใครคิดว่าการระเบิดนี้เกิดขึ้นจากการกระทำของหน่วยมนุษย์ตาแมว
Very good
นายพลดิเรกกล่าวขึ้นด้วยความปิติยินดี
ล่าถอยเข้าป่าได้แล้วพวกเรา อีกสักครู่ทหารเขมรจะติดตามเรามา
เสี่ยงหวนชูมือขวาขึ้นแล้วร้องขึ้นดังๆ
พวกแมวเหมียวถอยเว้ย <laughs> เราได้ทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายแทบไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย
การล่าถอยเป็นไปอย่างรวดเร็ว ความคาดคะเนของนายพลดิเรกถูกต้องแล้ว ทหารเขมรหนึ่งกองร้อยได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่มาที่เชิงเขาชะโอนติดตามล่าหน่วยวินาศกรรม ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกก็เข้าเขตประเทศไทย ในดินแดนตอนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ แต่หวุดหวิดจะถูกตำรวจภูธรชายแดนยิงด้วยปืนกลมือด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทหารเขมร ทุกคนปลอดภัยแล้ว ผู้บังคับหมวดตำรวจภูธรชายแดนได้ให้การต้อนรับคณะพรรคสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกเป็นอย่างดี และแจ้งให้ทราบว่า สิบเอกแห้วกับนักบินอเมริกันและนายทหารเขมรอีกคนหนึ่งอยู่ที่จุดจุดหนึ่งไกลออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ซึ่งตำรวจได้วิทยุติดต่อกันตลอดเวลา งานสำคัญของหน่วยมนุษย์ตาแมวสิ้นสุดลงแล้ว ทุกคนตั้งใจจะให้ความช่วยเหลือร้อยตรีฉัตรอย่างเต็มที่เมื่อกลับไปถึงกรุงเทพแล้ว เรื่องราวของมนุษย์ตาแมวก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ